สวัสดีทุกคนด้วยนะ ง่วงมากเลยอะ ตอนที่ถ่ายตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วเนอะ ทำไมเราต้องชอบถ่ายตอนดึกด้วย ไม่เข้าใจตัวเอง ก็นั่นแหละ ง่วงมากก่อนหน้านี้สัญญาไว้ว่าจะถ่ายสองคลิปแต่ว่าตื่นสาย พอตื่นสายปุ๊บตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันต้องออกเดินทางเลย เดี๋ยววันนี้เราถ่ายสองคลิปรวดเดียวเลยดีกว่าไม่ดองนะ เบื่อมาจากศัตรูสู่ทาสรับใช้ เรียกเถ้าแก่ของพวกเจ้าออกมา เถ้าแก่ เถ้าแก่ ขุนนางฝ่านมาแล้วขอรับ เขายังพา พา แม่ทัพแห่งเปลวเพลิง ขุนนางฝ่าน วี่หลันถวายคำนับ ไม่รู้ว่าขุนนาง มาหออี้เซียงของข้าวันนี้ ว่าแต่ตรงกลางนั่นเด็กที่ไหนหรือ เฮ้อเฮ้อ เด็กคนไหนก็สู้เด็ก ก็เด็ดสู้เถ้าแก่เซิ่นไม่ได้หรอก ขุนนางพูดเป็นเล่น ข้ามีอะไรที่จะปรนนิบัติท่านได้หรือ เฮ้อ ช่างเถอะ อีกอย่างจุดประสงค์ของคืนนี้คือคนอื่น จ่านเทียนป๋าย แม่ทัพแห่งแม่ทัพเปลวเพลิงแห่งแคว้นเหยา ท่านนี้เป็นนางบำเรอของที่นี่ เคยเป็นแต่เขาถูกองค์ชายหลี่ เฮ้อ อย่างนั้นก็ดี เจ้าไปเปิดห้องให้ข้าห้อง นึงหลังจากนั้นคืนนี้ ข้าจะจัดการสักยก ขอรับ เซ็กซี่ขยี้หัวใจ เราอยากอ่านแบบ นั่นแหละเราอยากอ่านแบบเราได้พูดคุยกับทุกคนแต่ว่า เศร้าแต่เราจะอ่านอย่างนี้ดีกว่า เราถนัดมากกว่าโอเคเริ่มต่อ ยาล่ะ ทำไมยังไม่ส่งขึ้นมาอีก ให้เถ้าแก่เซินเซินเซินของพวกเจ้าดำเนินการเร็วหน่อย เฮ้อ เจ้าเป็นแค่ทาสชั้นต่ำ กล้าหัวเราะเยาะข้ารึ แคว้นฉู่ใต้มีคนอย่างท่านก็ถอยห่างจากแคว้นเหยาไม่ไกลนักหรอก จะให้ดีเจ้าอย่ายั่วโมโหข้าดีกว่า จ่านเทียนไป๋ เจ้าเป็นแค่ทาสชั้นต่ำ หากข้าจะบีบเจ้าให้ตายเหมือนมดตัวนึงก็ง่ายนิดเดียว ถ้างั้นทำไมขุนนางต้องลำบากเถ้าแก่เสิ่นไปเอายาด้วยเล่า ขุนนางของแคว้นฉู่ใต้ช่างอ่อนแอเสียจริง จนถึงตอนนี้เจ้าคงไม่ร้องขอความเมตตาใช่ไหม ดี ดีเลย จ่านเทียนไป๋ เจ้าเป็นแค่เศษขยะไปแล้วยังหัวรั้นอีกหรือ แต่ไม่เป็นไร รออีกเดี๋ยวเถ้าแก่เสิ่นมาข้าจะดูซิว่าเจ้าจะรั้นไปได้ถึงเมื่อไหร่ ท่านขุนนาง ข้าเอง เอาละ พอดีเลย เวรละ เวรแล้ว ต้องคิดวิธีแกะเชือกให้ออก รีบเอายามา เหวอ ตวนมู่หลี บังอาจแตะต้องคนของข้า เจ้าช่างกล้านัก อ๊ะ ยังดีที่มาทัน กลับไปค่อยคิดบัญชีกับเจ้า อุ้ยหวานมาก แล้วคือเราอยากจะแบบอย่างเช่นอ่าคือเมื่อกี้ที่เราพูดใช่ป่ะคือเราอยากจะแบบว่า อยากพูดอีกอะ <laughs> คือคือไม่ไม่มีอะไรคือเราอะอยากจะ พูดแบบอย่างเช่น อ่าเนี่ย คนเนี้ยพูดว่าเออนี่นี่นี่ เราก็อยากบอกว่าแบบเอ้ยไอแล้วเสร็จแล้วไอ ไอท่านแม่ทัพแห่งเปลวเพลิงพูดอย่างนี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอะไรเงี้ยแบบอยากพูดอย่างนี้ แต่ ไม่ถนัด ก็พูดอย่างนี้ต่อไป พูดแบบที่เป็นอยู่ อย่างพอใจเถิด ต่อจ้ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนหนูขออนุญาตอ่านสี่ตอนในคลิปเดียวเลยเพราะว่า หนูขี้เกียจถ่ายใหม่แล้วแล้วหนูก็ขี้เกียจทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นหนูขอถ่ายสี่ตอนในคลิปเดียวเลยนะ ขอบคุณค่ะ อวี้หลันส่งเสด็จองค์ชาย เรื่องคืนนี้ ขอบใจเถ้าแก่เซิ่นนัก องค์ชายหลี่ผู้สูงส่งกล่าวขอบคุณ ตอนนั้นแม่ทัพแห่งเปลวเพลิงเป็นองค์ชายหลี่ที่ใช้เบี้ยมากมายซื้อไป อวี้หลันรับเงินองค์ชายแล้ว แน่นอนว่าต้องรักษาจรรยาบรรณคนค้าขาย เถ้าแก่ ท่านทำอย่างนี้ ท่านทำอย่างนี้นับว่าช่วยองค์ชายหลี่ แต่ทำผิดต่อขุนนางฝ่าย นั่งลง เห็นหรือยังว่าเขาเป็นใคร จางเอ๋อ จางเอ๋อ จาง จางอู๋ จางเอ๋อ นั่นแหละ ดูแล้วเจ้าคงจะรู้จักเขาจริงๆ ตวนมู่เหล เจ้าจะทำอะไร ในฐานะที่องครักษ์ของตำหนักข้าปล่อยนักโทษเป็นการส่วนตัวมีความผิดทางอาญา ประหาร อย่า แม่ทัพแห่งเปลวเพลิง นี่เจ้าทำอะไร องค์ชายหลี่ ขอให้เจ้าอภัยเขา เหอะ ในที่สุดก็อ้อนวอนข้าแล้วสินะ เป็นแค่ทาส คำของเจ้าทำไมข้าต้องฟังด้วย พระองค์ทรงประทานอภัยให้จางเอ๋อ เขาแค่ต้องการตอบแทนบุญคุณที่ข้าเคยช่วยแม่ของเขาในปีนั้น ถึงจะเป็นเช่นนี้ ถ้าองค์ชายหลี่ยืนกรานจะประหารจางเอ๋อร์ จ่านเทียนไป๋ยินดีตายแทนจางเอ๋อร์ ขอนิดนึงนะ นิดนึง นิดนึง ขอหยิบไปแป๊บนึง เข้าใจป่ะ คือฉันอ่านอยู่คนเดียวไง แล้วมันปรับความรู้สึกไม่ทัน แล้วคือถ้ามันร้องไห้มันก็จะร้องออกมาเลย แล้วมันต้องกั้นน้ำตาเพื่ออ่านต่อไปใน character อื่นๆอ่ะโคตรเศร้า อุ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ไม่ แม่ทัพแห่งเปลวเพลิง ท่านไม่ต้องทำเพื่อข้าเช่นนี้ ที่ข้าปล่อยท่านไป ก็เตรียมถูกตัดหัวไว้แล้ว เฮ้อ ข้ารู้ว่าข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตาย ที่ข้าต้องการก็ไม่ใช่ชีวิตเจ้า สิ่งที่ตวนมู่หลีต้องการ หาก หากองค์ชายเมต อะไรวะ หากองค์ชายเมตตาอภัยให้จางเอ๋อจางเอ้อ จากข้าจางเทียนไป๋ยินดีเป็นข้ารับใช้ไปตลอดชีวิต ปรนนิบัติองค์ชายจนชีวิตหาไม่ ท่านแม่ทัพไม่นะ ขอโทษค่ะ จางเทียนไป๋ เจ้ารู้ตัวใช่ไหม เจ้ารู้ตัวใช่ไหมว่าพูดอะไรออกมา ชายชาตรีถือสัตย์คำไหนคำนั้น ท่านแม่ทัพ ดี ข้ารับคำเจ้า แต่เจ้าอย่าทำให้ข้าผิดหวัง อีกอย่างไม่ว่ายังไงข้าก็หนีไม่พ้นมือตวนมู่หลีหรอก อย่างนั้นไม่สู้แลกศักดิ์ศรีวิญญาณความภาคภูมิใจที่ถูกเหยียบย่ำแลกกับชีวิตบริสุทธิ์ดีเสียกว่า ดีกว่าหรือ อืม อืม สายตาของเจ้ายังเต็มไปด้วยความต่อต้าน ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากเห็นว่าในใจข้าต่อต้านแต่ร่างกายกลับยอมเชื่อฟังเจ้าอย่างนั้นหรือ โอ๊ะ เจ้าช่างรู้ใจข้า อืม อยากพูดคำว่า ก็อยากกรี๊ดอะ นั่นแหละ คืนนี้อีกยาวไกล พวกเราค่อยๆไป สาธุเถิด อุ๊ย ขอพูดคุยหน่อยได้ไหม อยากกรี๊ดอะ กรี๊ดได้ไหม ทุกคนเตรียมนะ สาม สอง เว้ยเดี๋ยวเบาเสียงก่อน สาม สอง หนึ่ง โอเคเรียบร้อย <laughs> อ้าไม่ ฉันกรี๊ดออกไปแล้ว แอนนาบอกให้กรี๊ดก็คือกรี๊ด กรี๊ดออกมาเลย กรี๊ดออกมาค่ะ โอเค อืม หรือว่าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวทีทีละทีละอันดีกว่า เพราะว่า ให้รอนิดนึง ให้รอแบบสักห้านาที แล้วเดี๋ยวค่อยอัพอันต่อไปอะไรอย่างงี้ อืม ให้มันแบบมีความรอนิดนึงนะ ชั่วร้ายมากเลยอ่ะ อุ้ยเราอยาก เราอยากเอาภาพนี้ลงมากเลยอ่ะ เนี่ย ไม่ได้ไหมมันไม่ได้ไหมมันไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าไปจุด ถ้าเอาภาพนี้ลงมันจะดีไหม ทุกคน ไม่หรอกไม่ดีไม่ดีไม่ดี ว้าวสุดยอด สุดยอด เอาภาพนี้ดีกว่าไหม <laughs> เอาละเล่นอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่อีกในอีกห้านาทีต่อมา สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฮ่าเหนื่อยมากเลย